วิเคราะห์ของอีเตยตีนแตกมื้อนี้พี่น้องกลับมาฟังเบิงลีกแรกพรีเมียร์ลีกพี่น้องอีเตยมองว่าไปทางว่าทางฟอเรสเด้อพี่น้องเด้อฟันธงเด้อมาเนี่ยมีสกอร์มาซึ่งเจ้าแท้แน่นอนนะพี่น้องเด้อส่วนคู่ที่สองพี่น้อง อีเตยมองไปทางลิเวอร์พูลเด้อช่วงนี้เพิ่นกำลังฮอตเพิ่นกำลังมาแรงของแท้เพิ่นอยู่ยาวๆคือสิได้แชมป์แล้วล่ะทีมนี้เอาไปโลดเอออย่าลืมเด้อพี่น้อง ส่วนลีกที่สองพี่น้อง ลีกบูเดสลาลิกาเยอรมันเด้อพี่น้องเด้ออีเตยมองไปทางบาเยิร์นเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องอย่าลืมเด้ออีกแล้วก็อีกคู่หนึ่งอ่า ดอร์ทมุนด์ก็เอาสบวกเด้อพี่น้องอีเตยมองไปทางว่า ดอร์ทมุนด์เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดติดตามเด้อดอร์ทมุนด์มีสกอร์ฟันธงมาหายแท้แน่นอนนะมีสกอร์ลงเป็นยิ่งนะพี่น้องนะ ส่วนลีกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเด้อพี่น้องเด้ออีเตยมองไปทางเอซีมิลาน ล้านใดก็บ่รู้ละล้านนี้กว้างแท้แท้แน่นอนมาแท้แท้แน่นอนพี่น้อง ส่วนคู่สี่ทุ่มนะพี่น้องนะอีเตยมองไปทาง อินเตอร์มิลานเด้อพี่น้องเด้ออินเตอร์มิลานมาแท้มาแท้ เจ้าอย่าลืมเด้อย่าลืมเด้ เออส่วนลีกลาลิกาสเปนพี่น้องอีเตยมองไปทางอาราเบสเด้อพี่น้องเด้อ ลงมาแทนยิ่งแท้แน่นอนบุกกระจายเจ้าบ่ต้องห่วงดอกพี่น้องส่วนคนสุดท้ายอีเตยมองไปทางบาร์เซโลนา พี่น้องเออมาไปทางบาร์เซโลนาเด้อบาร์เซโลนาซ่าอีหลีนะพี่น้องนะนี่ก็คือบทบทวิเคราะห์ของอีเตยตีนแตกนะพี่น้องนะผู้ใดสำหรับผู้ใดสนใจข่าวสารกีฬากีฬาดีๆเด้อพี่น้องข่าวสารกีฬาดีๆก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ในรายการเตะตีนแตกนำเด้อค่ะ อย่าลืมพี่น้องอาจอยากได้ลิงก์เบื้องบอลใต้คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์มีลิงก์ให้เบิ่งฟรีเบิ่งได้ทุกลีกทุกคู่เด้อพี่น้องเด้อ